สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง I kon E-Saan คอย คนอีสาน ผมคนอีสาน I am Isanist นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ จังหวัดปทุมธานี ซึ่งก็เป็นจังหวัดหนึ่งของ ภาคกลางก็เป็นปริมณฑล คำว่าปริมณฑลคือจังหวัดที่มีพื้นที่ติดกับกรุงเทพมหานคร จังหวัดปทุมธานีอำเภอที่ติดกับกรุงเทพก็คือ อำเภอลำลูกกา ติดกับเขตดอนเมือง แล้วก็ อำเภอธัญบุรีก็น่าจะติดกับทาง ไปทางดอนเมืองเหมือนกันนะ รังสิตปทุมธานีมันขึ้นอำเภอธัญญะ ก็ลักษณะทั่วไปก็จะเป็นพื้นที่อยู่อาศัยนะครับ ไม่ได้ เป็นพื้นที่อยู่อาศัยปทุมธานีฝั่งทิศตะวันออก ที่ติดกับ นครนายก ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าหมู่บ้านจัดสรร บ้านมันก็จะเป็นบ้านสไตล์ บ้านสไตล์โมเดิร์นเขาเรียกบ้านสไตล์โมเดิร์นอันนี้บ้านเพื่อนผม เขามาเป็น ปลัดเทศบาลอยู่ที่เทศบาลสนั่นรัก มาเยี่ยมเขา ประเทศไทยก็มีการพัฒนา อย่าง อย่าง แบบก้าวกระโดด ในช่วงสามสิบปีมานี้นะครับก็เลย ทำให้มี อีกอย่างคือความหลากหลายความหลากหลายของสถาปัตยกรรม แต่ก่อนก็คือบ้านทรงไทยที่มีจั่วตอนนี้ก็คือบ้านสไตล์โมเดิร์น ไม่มีจั่วไหมมันไม่ไม่มีแล้วนะ เป็นหลังคาแบบนี้ไปเลยแล้วก็ใช้หลังคาเหล็ก สังเกตนะครับจะมีรถจอดอยู่ข้างถนน ประเทศไทยก็จอดรถอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเมื่อสามสิบ ยี่สิบปีที่แล้วเนี่ย ยี่สิบหรือสิบปีก่อนสิบปีที่แล้วเนี่ยจอดแบบนี้ไม่ได้นะครับถ้าเป็นรถกระบะรถตู้นี่หายนะครับ ตอนนี้เนี่ยเนี่ยรถตู้จอดอย่างนี้หายนะ แต่ก็คือลองพูดตรงๆนะครับว่าประเทศเพื่อนบ้านเขาต้องการรถตู้รถกระบะ ก็มันก็หายตอนนี้ยังมีหายอยู่หรือเปล่าไม่ทราบแต่ไม่ค่อยมีข่าวแล้วนะ เนี่ยครับมันทำให้เราเห็นเอ๊ะทำไมประเทศเพื่อนบ้านฝั่งนู้นนะฝั่ง ฝั่งสามประเทศนี่แหละครับ เขารู้สึกว่าไม่ค่อยดีกับเราเท่าไหร่เนาะ ความร่วมมือก็ไม่ค่อยมีแล้วก็ปัญหา call center เดี๋ยวผมจะพูดถึง อีกรอบหนึ่งว่าปัญหา call center ทำไม ดูดูทำไมมันไม่ค่อยให้ความร่วมมือกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ